ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหนฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ใจ ของเธอ
อยู่แถวๆนี้แหละแม่ อยู่แถวนี้แหละข้างล่างกัน
ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แหม่น่ารักมากเลยนะครับเมื่อกี้สังเกตเห็นคู่บ่าวสาวเดินมารู้สึกว่า ผู้หญิงเป็นคนให้ผู้ชายคล้อง นะครับผู้ชายต้องเดินจับมืออย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเอียบ
แปลว่าอย่างนี้ต้องอยู่ในโอวาทค่ะ
อยู่ในโอวาทนะครับเดี๋ยวเหยียบขึ้นมาข้างหน้าสักนิดนึงนะครับ แหม่วันนี้เป็นไงครับน่ารักแล้วก็สวยไหมครับ นะครับหลายๆท่านคงอาจจะเคยเห็นแล้วใน VTR ก็น่ารักมากเลยนะครับคบกันตั้งแต่ตัวแค่นี้นะฮะจนตอนนี้คบกันตัวนี่ก็
ขยายออกข้างใช่ไหมคะ
ถือว่า ใช่ครับน่ารักมากเอาครับผมเป็นช่วงพิธีการต่อไปแล้วกันนะครับ
งั้นมาทำความรู้จักกับเจ้าสาวก่อนนะคะ เจ้าสาวชื่อคุณทิติการคงสวัสดิ์นะคะ หรือคุณหญิง เป็นบุตรคนที่สองของคุณแม่อัธยาคงสวัสดิ์นะคะ และคุณพ่อวุฒิพรคงสวัสดิ์ค่ะ
ครับผมส่วนทางเจ้าบ่าวนะครับชื่อคุณจรัญคงน่วมนะครับชื่อเล่นชื่อพี่ลานนะครับผมเป็นบุตรคนที่สองนะครับจากจำนวน 3 คนนะครับ
ช่วงเวลานี้ active สุดละในชีวิตแล้วอะ
คุณแม่นะครับชื่อ จรูนนะครับคงน่วมนะครับคุณพ่อชื่อคุณประทีปคงน่วมนะครับเรียกได้ว่าเป็นลูกคนกลางนี่ลูกคนเล็ก เอาคนกลางเหมือนกันนะครับตายแล้วเรามาผิดงานโทษนะครับ โอเคครับผม
ค่ะ ลำดับ